วันนี้ เราจะมาอะไรวะ <laughs> support เนี่ยของเราก็จะใช้เป็นของดีเลยนะครับผมก็เป็นของฮาฟเล่นะครับผม
อันนี้เขาเรียกโคมไฟอะไรแบงค์
เวลาเราวางของโชว์อะไรก็ สวยครับ วันนี้ เราจะมาอะไรวะ
วันนี้เราจะมาอัปเดตหน้างานกันนะคะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมผลงานการตกแต่งภายในบ้านหลังนี้กันนะคะ ว่าวันนี้เราได้ดำเนินการตกแต่งส่วนไหนของบ้านไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมกันทีละจุดเลยค่ะ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราพาชมงาน built-in ของเรานะครับผมที่ทำให้กับบ้านของลูกค้าหลังนี้นะครับ ก็จุดแรกเลยนะครับผมตรงนี้เป็น เป็นตู้โชว์นะครับผม ด้านหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะครับผม ตัว support เนี่ยของเราก็จะใช้เป็นของดีเลยนะครับผมก็เป็นของฮาฟเล่นะครับผมเป็นระบบ soft close ครับผมอะไรประมาณนี้นะ ไม่อันนี้
โอเคนั่นเอาแล้ว
ครับผมอันนี้ก็เป็นชุด built-in ชุดวางทีวีนะครับ เราตกแต่งปิดผิวลามิเนตด้วยลายไม้และลายหินอ่อนนะครับผมทำให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม และส่วนตู้โชว์ของเราเนี่ยเรายังซ่อนไฟ strip light เพิ่มอีกด้วยนะครับผม เวลาเราวางของโชว์อะไรก็ สวยครับ
ส่วนตัวฝ้าเราก็จะตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี Strip Light ปิดด้วยฉากสแตนเลสนะครับ
แต่งเป็นฝ้าหลุมนะครับผมโดยติดเป็นฉากสแตนเลสนะครับผมซ่อนไฟด้วยเป็นไฟ strip light นะครับผม ทำให้ดูมีความหรูหรามากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นชุด built-in ส่วนหลังโซฟานะผมเรา built-in เพื่อบังเสานะครับผมทั้งสองทั้งสองด้านนะครับผมตกแต่งด้วยเป็นผิวลามิเนตและกระจกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันครับผมว่าเราได้ตกแต่งอะไรกันไปบ้างครับ ที่ห้องห้องน้ำแมวครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใครสามารถถ่ายทุกทุกสุขดิบก็แวะที่นี่ได้ก่อน
อันนี้เขาเรียกโคมไฟอะไรแบงค์ อ๋อ
ชื่อบริษัทขาย
เหรอ
ทีนี้หนักกว่าเดิมละ
จุดนี้นะครับ จะเป็น built-in เขามันเป็นเสาป่ะแบงค์
คิดแป๊บนึง ประมวลผลแบบ